สวัสดีจ้ากฐินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กฐินน้อยคิดอยากกินเมนูตับหวานจ้าพี่น้อง ได้ตับสดๆใหม่ๆมาจากเขียงเนื้อจ้า นี่ค่ะสดคักแฮงจ้าพี่น้องเราก็จะเอามาซอยเป็นชิ้นพอดีเนาะจ้าบ่หนาบ่บางเกินไป แล้วเราก็จะเตรียมน้ำสำหรับรวนตับจ้าพี่น้องใส่ตะไคร้ลงไปจะได้หอมๆเนาะนี่ค่ะตับที่เราซอยไว้เรียบร้อยใส่ลงไปเลยจ้า บ่ต้องใส่น้ำหลายเด้อจ้าเฮ็ดแบบร่วนๆตับมันจะบ่แข็งแล้วมันจะมีความนุ่มความหวานเนาะจ้าเนาะเราก็รวนให้พอดีสุกก็พอจ้านี่แบบนี้เลย จากนั้นเราก็จะปล่อยให้มันเย็นแล้วเราก็จะเริ่มปรุงรสเนาะจ้าพี่น้องปรุงคากระทะเลยใส่ผงชูรสน้ำปลาพริกป่นข้าวคั่วเนาะจ้าแล้วก็บีบบักนาวหวดหอมๆลงไปเลยจ้าปรุงรสตามใจชอบของแต่ละคนเลยเด้อ หลักการในการที่จะเฮ็ดตับหวานให้แซ่บคือหนึ่งตับพี่น้องต้องแบบว่ามีความสดใหม่เด้อจ้าพี่น้องแบบสดๆจากเขียงเลยยิ่งดีเนาะแล้วก็พริกข้าวคั่วนี่คั่วใหม่ๆหอมๆจะเพิ่มความแซ่บไปอีกจ้า พอเราปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คนๆๆให้มันเข้ากันเนาะจ้าเนาะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเติมผักลงไปผักของเราก็มีหัวหอมแดงผักชีต้นหอมสะระแหน่หอมเปรย์จ้าใส่ลงไปเลย ผู้ใดอยากใส่ใบบักกูดก็สามารถใส่ได้คือกันเด้อจ้า มันจะได้หอมๆเนาะแต่ว่าถ้าส่วนมากกฐินน้อยถ้าจะใส่ก็จะใส่เป็นใบบักนาวแทนแต่ว่ามื้อนี้บ่ได้ใส่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตักเสิร์ฟใส่จานเลยพี่น้องเมนูตับหวานเฮ็ดง่ายๆจ้าพี่น้อง ไม่ยุ่งยากอะไรเลยใส่กระทะแค่ใบเดียวจ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะมาเด้อมาเด้อผู้ใดสิกินตับหวานแซ่บๆนำกฐินน้อยโรยหน้าด้วยบักพริกลูกโดดจ้าโดดโดดโดดดงเอาตามความแซ่บความอยากโดดอยากดงของแต่ละคนเลยเด้อจ้าแล้วก็ตบท้ายด้วยโรยสะระแหน่จักหน่อยนี่ค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วผู้ใดอยากทำตามก็ทำในคลิปนี้ได้เลยเด้อค่ะง่ายๆเลยค่ะมาเด้อค่ะมาแซ่บๆนำกันจ้า